อันนี้คือผักที่ผ่าน GAP เรียบร้อยนะครับ GAP ก็คือ Good Agriculture Practice ก็คือผักที่ปลอดภัย
<laughs> อะไร
ไม่ใช่ปลอดสารพิษปลอดภัย
ยกโชว์ไหนไหนมีสลัดด้วย
ใช่ค่ะ
สลัดถุงกี่บาทครับ
อันนี้ถุง60 บาทค่ะ ไอ้น้ำสลัด กล่องละ15 บาท
เอาคือบอกต่อไปเสียอัดวิดีโออยู่แหม่
นี่มาเป็นมาถ่ายรูป <laughs> แบบว่ากัน
เรรัน channel เย้
อยู่บนหัวนะลูกกันอยู่บนหัวนั่นดูเงยหน้าดูนั่นยังขี้ใส่ดังนั่นน่ะ เห็นนั่นน่ะ เห็นไหม
เดินค่อยๆนะคะ
นี่แหละคนที่ได้เกี่ยวเขากันนี่แหละเกี่ยวเอง
ว่า เดี๋ยวอันนี้จะเกี่ยวเองทั้งคุณเป็นของไง ทั้งหมดใส่
พี่ว่าในกระช่างพี่ในกระช่าง
มันแท้เกิดยัง ไอ้หัวอาหารเบิดโอ้ยเป็นดาราเลยเนาะ อันนี้ของวัสกร แล้ว
มีสีส้ม
พี่มาว่าในกระช่างพี่ทั้งหลายบ่
มันกิน อาหาร
อืม
มัน
ตัวใหญ่
อาหารแน่
น้องฟิล์มเข็มฉีดยาเอาไปฉีดปุ๋ยเข็มฉีดยา
มาตั้งพี่อีกเร็ว เร็ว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 
มา
มาเนี่ย
มาตาเหรอ
สีส้มมาแล้วสองตัวเลย
ทั้งสองตัวมีเพื่อนเล่น
หมึกไกลๆหมึกไกล
นี่เหรอ มีสีส้มมี
ฟ้าจากเขากล้อง
ๆให้ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อย ได้แล้วตัวนึงใส่เนี่ยใส่เนี่ย
คือหลายครับเจ๊
ใส่ใส่ เอาใส่ ใส่
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับ มาซื้อแล้วก็ สดๆจากบ้านสวนครับเอากลับได้
โอ้ยบาเป็นไข่เนาะ
เอาคือบอกต่อไปเสียอัดวิดีโออยู่แม่
นี่มาเป็นมาถ่ายรูป แบบว่าการ
อันนี้ถุงละ50 บาทใช่ไหมครับเนี่ย่
ใช
เหรอถุง50 บาทอ๋อ
ถุง
หน้าตาดีใครซื้อลดเหลือ40
ไม่
บาท
ถุงละ100อ่ะดีกว่าถุงละ 100
ไม่ใช่นี่50 บาทครับอันนี้ถุงละ100 เอาโชว์ถุง
ไฮโซกว่า
ใช่
ละ100หน่อยครับ
ตัวร้อยไฮโซกว่า
ไฮโซกว่าอีก
ไหนไหนถุงละ100เอาโชว์ถุงละ 100ครับคุณไก่ครับถุงละ
เนี่ยค่ะ อุ้ยทำไมปลูกผักเป็นอ่ะ
ไหนโชว์ถุงละ100สิ
นะฮะ
เขาบอกว่าเวลาขายสลัดแพงก็อย่ามาโวยนะ ขายผักแพงอ่ะ
มันส่งผลกันไป
อันนี้ระหว่างพักเที่ยงนะครับ
อันนี้นะคะถุงละ 100
น้องไก่เขาก็จะเอาผักมาขายที่ปลูกที่สวนนะครับ นี่
ปลูกอะไรนะผักอะไรนะผักไฮโดรโปลิกโปลิกโปนิก
ชื่อผักตัวเองยังไม่รู้จัก
ผักอะไรนะครับ
ผักไฮโดรโปนิกค่ะ
อ๋ออันนี้ถุงเท่าไหร่ครับอันนี้
อันนี้ถุงละ100ค่ะ
ถุงละ100อู้ถุงใหญ่มากครับเอาไหนไหนอีกถุงหนึ่ง
ใช่ค่ะ
มีคนมาสมัครเพิ่มไหม
อ๋อ
พี่เส้นเอกสารไว้
อันนี้มาขาย
ค่ะ
เอาขายให้ใครครับคนนี้
มาขายให้พี่ก๊อตคนหล่อค่ะ
อ๋อมอบกันเลยเหรอครับมาถุงละ 100นี่โอ้โหสุดยอดครับผม
ครับ ครับผมครับผม ครับผม อันนี้คือผักที่ผ่าน GAP เรียบร้อยนะครับ GAP ก็คือ Good Agriculture Practice ก็คือผักที่ปลอดภัยไม่ใช่ปลอดสารพิษปลอดภัย
<laughs> อะไร เพราะว่าขายให้นักวิชาการสาธารณสุขนะคะก็คือ
confirm โดยหมอก้อนนะครับจากช่อง
ครับผม
ผู้ดีผู้เด่นเน้นสาระนะครับผม
ครับผมครับ
อ๋ออันนี้นอกจากไอ้ที่เป็นผักอย่างเดียวก็เป็น
นึกว่าถ่ายรูปอะนะเนาะ
เอาก็ถ่ายยกโชว์ไหนไหนมีสลัดด้วย
ใช่ค่ะ
สลัดถุงกี่บาทครับ
อันนี้ถุง60 บาทค่ะ ไอ้น้ำสลัด กล่องละ15 บาทเขาเรียกอะไรเขาเรียกกระปุกกระปุก มันก็ไม่ใช่กระปุกอ่ะแก้ว
กระปุก เนี่ยชุดนี้ขาย60 บาท
ใช่ค่ะ
อ๋ออันนี้ใครรักสุขภาพก็นี้นะครับลดความอ้วนเนาะ นี่จะได้กินแล้วสุขภาพดี
จะได้สวยๆเหมือนคนขายเหมือนคนขาย
ใช่เลย
Wow.
<laughs> เอาไหนไหนขายคนไหนคนนี้ครับนี่คนนี้ซื้อโอเค โอเค
กินแล้วก็ อร่อยค่ะเพราะว่าปลอดสารพิษด้วย
อร่อย ซื้อเหมาคนเดียวเลยเหรอเนี่ย อันนี้มาขายสำนักงานนะครับปลูกที่บ้านนะครับ บ้านสวนอะไรลืมชื่ออีกแล้ว
บ้านนาฟาร์มค่ะ
บ้านนาฟาร์มนี่ลูกค้าคนเดียว3ถุงโอ้ยกินเยอะจังเลยคนนี้ diet ครับ diet อันนี้ไปให้ใครอีกครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะ มาให้ลูกค้าสิคะ
เอาไหนไปด้วยครับเดินตามกล้องเดินตามครับ อ๋อคนนี้อ๋อคนนี้ก็สั่ง
อ่า
อันนี้เป็นเรื่องอันนี้เราไม่ได้สร้างภาพนะครับเป็นเรื่องจริงน้องเขาปลูกนะครับผมก็ เอาจ่ายตังค์นะครับไม่ใช่กินฟรีนะครับจ่ายตังค์ด้วย
ถ้าจะเซ็นถ้าจะเซ็น
10 บาทเป็น 120ค่ะ
กี่บาทนะเอาไม่ได้ไม่ใช่140แล้ว
ไม่ค่ะ เพราะว่าผักมันน้อยก็เลยแบ่ง
อ๋อเป็น 120ใช่ไหม
จ้ะ
โอเค
เป็ด
อันนี้เป็น
จ่ายเงินสดค่ะเงินสดค่ะ
นี่เรียบร้อย
เงินสดจ่ายเงินเป็นเปียกๆอยู่ค่ะ
ครับผมบ๊ายบาย
นั่นของนั่นนั่นน่ะ